สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีครับ เอฟ ซี หน่อยค่ะ สวัสดีครับ
ครับ
ว่าเยอะดูสเกลง
Plocka blueberry.
<laughs> พอพอกับรู้เบอร์รี่ <laughs> บลูเบอร์รี่โบลแบโบลแบ
Blue, blueberry, blåbär.
เบอร์รี่ค่ะพี่น้องค่ะ อัน มาฮอดว่างนี่ก็คือสีดกๆเนาะพี่น้องเนาะ เสียพี่น้องเบิ่งน้ำ ค่ะพี่น้อง ดกดกพี่น้องค่ะ พุ่นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง พุ่น อ่ะซูมเข้ามาให้พี่น้องเบิ่งน้ำ พุ่นน่ะพุ่นพ่อใหญ่เพิ่นตัก พุ่นน่ะ โอ้ยเก่งคือหยังเด้ล่ะนี่บอกว่าให้นั่งพักท่าพาข่อยมาซื่อๆว่าสั่นกะบ่อันอยู่ซื่อๆเด้ พี่น้องอยากตักซอยกัน มันก็เป็นเงินว่าสั่นเพิ่นว่านี่ล่ะ นี่ล่ะเทวดาเพิ่นเฮ็ดเงินเฮียไว้เนาะพี่น้องค่ะ อ่า นะพี่น้องมันกระดกมันกระดกอยู่เด้ค่ะทาทาหน้าว่าดกเด้ค่ะพี่น้องซ้ำนี่เพราะมันหลาแล้วมันสวยแล้วเนาะบัดนี้ ลูกลิงงอนก็มีค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ ลูกลิงงอนหลายเดี๋ยวสิถามน้องสาวก่อนว่าอันอัน เขาเจ้าเอาบ่ลูกลิงงอนมีผู้อยากได้บ่ เดี๋ยวขัดมามือรุ่นมาคอยสิมาอันอันเก็บค่ะพี่น้องคอยสิมาตักเอาลูกลิงงอนเนาะอืม พุ่นน่ะลูกลิงงอนก็หลายหลายพี่น้องค่ะพุ่นน่ะ พุ่น พุ่นพี่น้อง พุ่นดกอยู่เด้ค่ะพี่น้องค่ะพุ่นน่ะ ดกเอายาจ๋าสิพาไปเก็บเนาะพี่น้องเนาะ อืม พี่น้อง มาพี่น้องมา พามาเก็บ ขันมันอยู่ต้นน้อยต้นต่ำค่ะพี่น้องขันป่าใหญ่มันก็บ่ยั่งดอกเนาะ มันต้นต่ำแบบมันซุ่มมันก็เลยอันเป็นที่หลังไหมพี่น้อง มันก็เลยบ่ทันได้อันอันมันบ่ทันได้อันเละได้นี่ปานใด นี่ค่ะพี่น้องคะ นี่ นี่ก็พอได้อยู่ค่ะ อืม ตักเที่ยหลายบ่ได้ ตักเที่ยหน่อยเอามันจะค่อยบ่อัน นี่ เที่ยหน่อยเอามันค่อยบ่เป็นน้ำใส่กัน ต้นต่ำๆกับปนกันกับหมากกันลิงงอนเนาะค่ะพี่น้อง มันก็มาพอกกะลิงงอนลูกเสือ มันบอก พอกกะโบแบโอเค ต้นมันสูงเขาก็จับต้นมันสั่นก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้มากให้มากอันที่มันเพียแล้วมันร่วงลง เสียงเครื่องบินได้จ้ามาเก็บอยู่บ่ไกลจากสนามบินเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หมากมันสุกมันเทียก็เก็บถิ่มเนาะค่ะเนาะ เสียงรถก็หลายเสียงเครื่องบินก็มีเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันใกล้สนามบินค่ะ มันเป็นทางลัดเข้าอันอีกอำเภอหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้อง ให้พี่ให้น้องมาเบิ่งนำเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พุ่นน่ะเบิ่งแหน่เข้าป่าโอ้ยยุงคันบ่ใส่หมวกก็บ่ได้เด้พี่น้องยุงมันหลาย ก็สิเก็บไปนี่ให้ได้จักสี่ห้ากล่องก่อนค่ะพี่น้องเฮาก็ได้สองสามกล่อง พุ่นน่ะเบิ่งดูเห็ด เห็ดกระดอกใหญ่ดอกใหญ่พุ่นน่ะพี่น้อง เห็ดเผิงเด้นี่พุ่นน่ะเบิ่งมันแก่แล้วล่ะมันเฒ่าแล้ว บ่เอา พุ่นน่ะ พุ่นพี่น้องสิเก็บเข้าไป นี่ยายจ๋าสิตักเอาช่วงระยะว่างนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่แหละพี่น้องต้นมันต่ำค่ะมันเปิดป่ามันซุ่มมันก็จังซี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะพุ่นเห็นบ่ดกดกดกพี่น้อง พุ่นน่ะ ดกดก กะมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันค่ะ นี่แหละการเป็นอยู่ เมียฝรั่งบ้านนอกบ้านนอกนอกบ้านค่ะพี่น้อง <laughs> เอื้นว่าหยังเอื้นว่าเงินเฮียแม่พี่น้อง แต่เก็บกระป๋องไปหยอดก็เก็บได้พี่น้องเห็นอยู่หนทางย่างไก่บ่บ่เอาบ่บ่ถิ่มได้บ่ย่างผ่าน เอาอย่างเดียว คิดเป็นบ้านเฮาสามบาทผุนเนาะไผสิบ่เอาพี่น้อง นี่อันนี้ก็เก็บคันสมมติว่าได้หากล่องมื้อนี้ก็สิได้แล้วสิบกิโล มาสายๆพี่น้อง <laughs> มื้อวานไปอันหาร้านไปย่างไปกินอันข้าวกินหยังกันแล้วย่างในตลาดก็เลยเมื่อยย่างหลายก็เลย อันนอนตื่นสวยมื้อนี้ มื้ออื่นก็ออกจากงานแล้วก็สิมาอีกคันแม่นเอาเอาพี่น้องคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายจ๋านำเด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อ สวัสดีค่ะ